สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ KH Quiz นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราก็มีค่าคำถามเหมือนเดิมนะครับ จากทางบ้านนะครับ ที่ถามมาทาง Facebook Line แอดหรือโทรสอบถามเข้ามาหน้าร้านเรานะครับ ก็จะเป็น 5 คำถามสำหรับรถพับโดยเฉพาะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ มีคำถามอะไรบ้างเราไปกันเลย แบรนด์ Element นะครับเป็นรถพับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเองแล้วก็ทำแบรนด์ขึ้นมาขายเองนะครับ โรงงานนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ ผลิตให้กับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ทั่วโลกนะครับ ทั้งเสือหมอบเสือภูเขานะครับ แล้วก็ตอนนี้เองก็ทำเป็นรถพับเพิ่งมาผลิตมาขาย สินค้าดีมีคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ เพราะว่างานสีเนี่ยเนี้ยบสุดๆนะฮะ ตอนนี้นะครับ Element มีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็ รุ่นแรกก็จะเป็น e-Cosmo ตัวล่างนะครับ เป็นรุ่น Kopi ก็เป็นร้านกาแฟเนี่ยแหละครับธีมนี้สีดำนะครับ ลายเงิน ส่วนจะเป็นอันที่ 2 จะเป็น e-Cosmos Sophia Edition ครับ ตัวนี้จะเป็น Special Edition คือ Save the Earth นะครับ จะเป็นลายธีมธรรมชาตินะครับ สีเงินตัดด้วยสีเขียว แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว X Light นะครับ จะมี 2 สีนะครับ สีดำกับสีเทานะครับ ตัวนั้นจะเป็นสำหรับสายซิ่งนะฮะ จะ120 นิ้วเหมือนกัน ตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับ ชื่อ Philosophy Kopi Edition นะ Kopi ก็คือกาแฟนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นธีมของ ร้านกาแฟสำหรับคนที่จะใช้ปั่นไปเพื่อ ท่องเที่ยวหรือว่า สัญจรไปมานะครับ อันนี้เนี่ย มาพร้อมกับชุดขับ 10 สปีดของเซนซ่านะครับดิสเบรกน้ำมันมั่นใจได้ในเรื่องของการเบรกในเรื่องของการขับขี่นะครับ แล้วก็ยางเป็นยางหน้ากว้าง 20 นิ้วนะครับ สามารถลุยไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจนะครับ การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมนะฮะแล้วก็จานหน้านะครับเป็นจานอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหนักเบานะครับ เราสามารถทำความเร็วได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้ ลาย overall บนจักรยานนะครับ ตัวนี้จะตกแต่งด้วยลายที่เป็นธีมของร้านกาแฟนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะตัว Kopi Edition นะครับ จะมีโลโก้ของกาแฟอยู่บนเบาะนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะซื้อไปเริ่มต้นปั่นจักรยานโดยที่ใช้งบประมาณไม่แพงมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ อยากจะเดินทางไปทางออฟฟิศหรือเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับ Element นะครับ ทุกรุ่นนะครับจะพับคล้ายๆกันนะครับ วิธีพับก็ไม่ยากนะครับ เริ่มต้นจากก็เราปั่นมานะครับ เราก็กดบันไดเข้าไปนะครับ มันก็จะพับขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ สองข้าง แล้วเราก็ปลดล็อกตัวที่ล็อกแฮนด์นะครับ เพื่อที่จะให้บิดลงมาเพื่อปรับระดับได้ อันต่อไปก็คือเราเอาหลักอานลงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะมีตัว ล็อกตรงคอตรงนี้นะครับ เนี่ยเปิดออกนะครับ แล้วก็ปลดลงนะฮะ คอก็จะสามารถพับลงมาได้ ทรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราเตะขาตั้งขึ้น แล้วก็ปลด ตัว safety ตัวนี้นะครับสำหรับตรงเฟรมตรงกลาง เปิดขึ้นปลดออกนะครับ แล้วก็ รถก็จะสามารถพับเข้ามาหามันได้นะครับ อย่างนี้ ก็เป็นการพับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แต่เริ่มต้นตัวนี้สำหรับ Philosophy Copy Edition นะครับ e-Cosmos ของเรานี่เองนะครับ ก็จะอยู่ที่ 10,800 บาทนะครับ ราคาเบาๆสำหรับนักปั่นมือใหม่นะครับ เป็นรถที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็ใครถูกใจสีดำธีมประมาณนี้พลาดไม่ได้นะครับ ของจริงสวยมากนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คำถามสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับลูกค้าคนไหนที่มีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามมาได้ที่ Facebook ของเรานะครับ KH Cycle Thailand KH Cycle Shop หรือทาง Line แอดของเรานะครับ KH Cycle Shop หรือสามารถโทรสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ 025101906 นะครับ สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณหมอกคาเฟ่นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้นะครับ ก็แผนที่ก็ตามนี้นะฮะหรือ ทางมาก็คือมาที่ KH Cycle Shop ของเราแล้วก็เลยมาอีกหน่อยนึงนะครับ ก็อยู่ทางซ้ายมือ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ